ไม่ว่าจะเป็นมัลติมิเตอร์แบบเข็ม ไม่ว่าจะเป็นมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอล ก็สามารถใช้แทนไขควง test ไฟได้ เพื่อจะตรวจสอบดูว่าสายไหนเป็น L เป็น N สามารถใช้ได้ทั้งมัลติมิเตอร์แบบเข็มและแบบดิจิตอลเลยนะครับ เพราะในบางครั้งเนี่ยเรามีเฉพาะมัลติมิเตอร์แบบนี้ แต่ไม่มี clamp meter ที่มันมีฟังก์ชัน light หรือฟังก์ชัน NCV เราก็สามารถใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มหรือแบบดิจิตอลเนี่ย ทดสอบได้ว่าสายไหนเป็น L เป็น N ถ้าจะใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มในการทดสอบเพื่อดูว่าสายไหนเป็น L เป็น N ก็ตั้งย่านวัดแรงดันไฟ AC ครับ ตั้งที่ 1,000 โวลต์ก็ได้ สายวัดอีกเส้นหนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปสัมผัสครับ วางไว้เฉยๆหรือห้อยไว้เฉยๆเลย แล้วใช้สายวัดเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยไปจิ้มดู แล้วดูว่าเข็มกระดิกหรือเปล่า สังเกตที่เข็มนะครับ เห็นไหมครับ เข็มมีการสวิงขึ้นด้วย แต่อันนี้เข็มนิ่งเลย อันนี้เข็มไม่กระดิกเลยนะครับ แต่พอมาจิ้มรูนี้ เข็มสวิงขึ้น นี่เราก็รู้แล้วครับว่าอันนี้เป็น L อันนี้เป็น N เราก็สามารถใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มเนี่ย แทนไขควง test ไฟได้เลย หรือถ้าเป็นมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลเนี่ยยิ่งเห็นตัวเลขชัดเจนครับ เราก็ตั้งย่านวัดแรงดันไฟ AC เหมือนเดิมครับ แล้วสายวัดเส้นหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องไปสัมผัสมัน วางไว้หรือห้อยไว้เลย ใช้สายวัดเส้นใดเส้นหนึ่งไปจิ้มดู ว่าสายไหนเป็น L เป็น N อันนี้ประมาณ 0.1 โวลต์ อันนี้ ประมาณ 30 โวลต์ เห็นไหมครับว่า รูที่มีแรงดันสูงกว่าเนี่ยเป็น L แน่นอน เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสาย neutral มันจะไม่เป็น0โวลต์เป๊ะอยู่แล้วครับ สาย neutral ในระบบไฟฟ้าภายในบ้านเราเนี่ยยังไงก็ไม่เป็น0โวลต์เป๊ะ มันจะต้องมีความต่างศักย์ทางไฟฟ้ากับพื้นดิน อย่างน้อยเนี่ยโวลต์2โวลต์เนี่ยมีแน่นอน อย่างสาย neutral ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย ถ้าเทียบความต่างศักย์ทางไฟฟ้ากับพื้นดินจริงๆเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ1โวลต์หรือ2โวลต์ ถ้าเราอยากรู้ก็ใช้นิ้วสัมผัสปลายสายวัดดูก็ได้ สายวัดเส้นหนึ่งจิ้มที่ neutral แล้วก็จับสายวัดอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับ เกือบ1โวลต์เลย 0.9 ก็เกือบเกือบ1โวลต์นั่นแหละ อันนี้เป็นความต่างศักย์ทางไฟฟ้าของสาย neutral กับดิน แต่ถ้าเราต้องการจะทดสอบว่าสายไหนเป็น L เป็น N เราไม่ต้องไปจับสายวัดนะครับ สายวัดเส้นหนึ่งเนี่ย ห้อยไว้เลยหรือวางไว้เลย แล้วก็ใช้สายวัดเส้นเดียวเนี่ยจิ้ม ถ้าจิ้มตรงสายไหนแล้วมันมีแรงดันสูงกว่า ก็แสดงว่าสายนั้นเป็น L อีกสายหนึ่งก็เป็น neutral แค่นั้นเอง จะใช้สายวัดเส้นไหนวัดก็ได้นะครับ จะใช้เส้นสีดำก็ได้ มีค่าเท่ากัน เห็นไหมครับ ประมาณ 30 โวลต์ อันนี้ไม่ถึง 1 โวลต์ ก็แสดงว่าอันนี้เป็น L ก็สามารถใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอล แทนไขควง test ไฟได้เลย ใช้ได้ทั้งแบบเข็มและแบบดิจิตอลเลยครับ